ไทยประกันชีวิต รถจักรยานยนต์ Suzuki Next กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี คาเมล่าเบบี้ทูเวย์พาวเดอร์ไบรท์
กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งค่ะ กับช่วงนี้เลย โอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
ต้องบอกว่าบรรยากาศของวันนี้นะคะลุ้นกันสุดๆเลยค่ะโน้ตค่ะ
ครับผม
เราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ เจ็ด นะคะ ฤดูฝนค่ะ รอบชิงแชมป์ประจำฤดูกันแล้วนะคะ ซึ่งประเดิมด้วยรอบแรกเลยค่ะนั่นคือรอบเพลงช้า
ระหว่างโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมินะครับจะเจอกับโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาจากจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ โอ้โหเป็นคู่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคู่ยักษ์เลยอะ
แต่วันนี้
เก่งเจอเก่ง
จะมีภาพสองโรงเรียนนี้มาให้ดูในช่วงโอ้โหบางกอกไหม
ก่อนที่จะไปให้กำลังใจน้องๆกันในรอบเพลงช้าค่ะจุ๋ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปไปผ่อนคลายกันสักนิดนึงเผื่อว่าใครกำลังจะเกรงไงเพราะว่าอุ้ยน้องกำลังเข้ารอบชิงแชมป์ประจำฤดูกันแล้วก็จะพาไปเที่ยวค่ะโน้ตค่ะ
ครับ อุ้ย ไปเที่ยวกันอาจุ๋ยเป็นคนพาไปใช่ไหม
อ่า ไม่ได้พาไปคนเดียวด้วยพาคนรู้ใจไปเอ้ย
อุ้ย ใครคนรู้ใจจุ๋ยเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะจะต้องไปติดตามกับช่วงนี้เลยค่ะโอ้โหบางกอก
บางกอก
ค่ะอย่างที่บอกอโนตไปนะคะว่าจะพามาเที่ยวงานค่ะวันนี้ค่ะก็กลัวเหงาค่ะก็เลยพาน้องๆจากโรงเรียนจานกร้องจากจังหวัดพิษณุโลกมาด้วยค่ะสวัสดีค่ะ นี่เป็นโรงเรียนดังเลยนะคะที่เป็นแชมป์นะคะ Champ of the Champ สองสมัยกับรายการของเราเลยค่ะจุ๋ยก็เลยพามาเที่ยวงานดีๆแบบนี้ค่ะนั่นคืองานมหกรรมเจ็ดปีสายใยรักแห่งครอบครัวนะคะ โดยในงานนะคะท่านจะได้สุขค่ะไปกับการจำหน่ายสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ของร้านศิลปาชีพนะคะเก้าศูนย์สี่และก็ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านสายใยรักแห่งครอบครัวค่ะ เอาละค่ะมีเพื่อนมาเดินร่วมงานแบบนี้แล้วนะคะต้องขอพาไปดูกันสักหน่อยนะคะวันนี้ค่ะสินค้าต่างๆที่เอามานะคะเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะในงานมีอีกมากมายแต่ของเด็ดเลยค่ะนี่ค่ะเป็นผ้ายกดอกจากลำพูนนะคะผ้ายกดอกผืนนี้นะคะทอด้วยดิ้นทองนะคะเป็นการทอมือเลยนะคะไปดูได้เลยที่งานนะคะจริงๆนะคะที่งานเดียวเท่านั้นเลยงานสายใยรักแห่งครอบครัวครั้งที่เจ็ดนี้แหละค่ะไปดูว่าฝีมือของคนไทยนะคะสามารถทำมาได้วิจิตรบรรจงแบบนี้เลยนะคะ และนอกจากผ้านะคะเรายังมีเครื่องจักสานหัตถกรรมและก็สิ่งประดิษฐ์อีกมากมายนะคะนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างค่ะในงานมีเยอะกว่านี้และต่อจากนั้นนะคะก็ยังสนุกไปกับการแสดงจากศิลปินดารามากมายค่ะและยังได้อิ่มเอมค่ะไปกับครัวสายใยรักแห่งครอบครัวนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดไปให้ได้นะคะ บ๊ายบาย
แต่ตอนนี้ไปกระตุกต่อมฮา